หัวใจสมบูรณ์แบบบันดาลใจที่สมบูรณ์แบบสานฝันนักกีฬาพาราลิมปิกไทย
สวัสดีครับข่าวกีฬาช่วงนี้นะครับไปเริ่มกันที่พาราลิมปิกนะครับมีลุ้นเหรียญต่อแล้วนะครับเพราะว่าในรอบคัดเลือกพงศกรแปรยอและก็สายชนคนเจนครับทำผลงานได้ดีมากนะครับใน wheelchair racing ครับ ในรอบรองชนะเลิศนะครับ wheelchair racing 800 เมตร T54 ครับสายชนคนเจนของไทยเข้าเส้นชัยเป็นที่1นะครับทำเวลาได้1นาที 38.43 วินาทีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันกันตอนเวลา 22 นาฬิกาคืนนี้ส่วนประวัติวโหรัมเข้าอันดับ 5 เรวัตตานะเข้าอันดับ 6 ไม่ผ่านรอบคัดเลือกทั้งคู่ครับ ขณะในประเภท 800 เมตรชายนะครับ T53 รอบรองชนะเลิศพงศกรแปรยอเจ้าของเหรียญทอง 400 เมตรและเหรียญเงิน 100 เมตรเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเช่นเดียวกันทำเวลา1นาที 37.45 วินาทีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จโดยรอบชิงชนะเลิศจะแข่งในเวลา 5 นาฬิกาเช้าวันพรุ่งนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย บ็อกเซียประเภทบุคคลรอบคัดเลือก BC1 ครับพัทยาเทพทองแชมป์เก่าของไทยเราชนะนักกีฬาจีนไปได้ 6-2 คะแนนก่อนจะเอาชนะนักกีฬาบราซิลเจ้าภาพได้ขาดลอย 8-1 คะแนนผ่านรอบ 8 คนสุดท้ายที่จะแข่งกันในช่วงค่ำวันนี้ ส่วนประเภท BC2 รอบคัดเลือกนะครับวรวุฒิแสงอัมพาเสื้อแดงเอาชนะนักกีฬาจากโปรตุเกส 7-4 คะแนนขณะที่วัชรพลวงศาครับนักกีฬาไทยเราจากเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะครับเอาชนะคู่แข่งจากอังกฤษไปได้ขาดลอย 8-1 คะแนนผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายได้ทั้ง 3 คนเลยครับ ขณะที่ว่ายน้ำท่ากบ 50 เมตรชายนะครับ SB2 รอบชิงชนะเลิศสมชายดวงแก้วเหรียญทองพาราลิมปิกเมื่อปี 2000 ทำเวลาได้ 56.52 วินาทีเข้ามาเป็นที่ 5 ครับพลาดลุ้นเหรียญไปอย่างน่าเสียดายโดยเหรียญทองเงินและทองแดงเป็นของนักกีฬาจีนทั้งหมด มาดูสรุปเหรียญรางวัลพาราลิมปิกนะครับจีนเนี่ยครองเจ้าเหรียญทองแน่นอนแล้วนะครับกวาดไปแล้ว 75 เหรียญทอง 58 เงิน 39 ทองแดงรวมแล้ว 172 เหรียญอันดับ 2 สหราชอาณาจักรครับอันดับ 3 ยูเครนอันดับ 4 สหรัฐอันดับ 5 เจ้าภาพบราซิลส่วนไทยนะครับเมื่อคืนนี้ไม่มีเหรียญเพิ่มมี 4 ทอง 3 เงินและ 3 ทองแดงอยู่ที่ 23 ของตารางครับ มาต่อกันที่โปรแกรมนักกีฬาไทยที่จะลงแข่งกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็จะมียิงธนูรอบ 32 คนประเภทคันธนูโค้งกลับเวลา 19 นาฬิกาวาสนาคูทวีทรัพย์ครับนักกีฬาหญิงของเราเจอกับฟาบิโอล่าจากบราซิลและในเวลา 19:40 น.นะครับว่ายน้ำผีเสื้อ 100 เมตรหญิง S9 อัญชยาเกตแก้วจะลงแข่งในรอบคัดเลือก ต่อกันที่บ็อกเซียครับบุคคลรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปประเภท BC1 พัทยาเทพทองแชมป์เก่าจะเจอกับสมิธเดวิดจากสหราชอาณาจักรและในเวลา 21:30 น. BC4 ครับพรโชคลาภเย็นเจอกับอลิสันเลวีนนะครับจากแคนาดาและในเวลา 23 นาฬิกาประเภท BC2 วัชรพลวงศาเจอกับฮิโรเซะทากายุกินักกีฬาจากญี่ปุ่นและวรวุฒิแสงอัมพาเจอกับวาเลนเต้อาปิลิโอนักกีฬาจากโปรตุเกส ส่วนไฮไลท์ครับของพาราลิมปิกของเรานะครับอยู่ที่ wheelchair racing รอบชิงชนะเลิศครับซึ่งมีนักกีฬาไทยลุ้นคว้าเหรียญถึง 3 รายการนะครับตั้งแต่เวลา 20:24 น. 1,500 เมตร T52 มีพิทยาคูรัตนสิริเวลา 22 นาฬิกาประเภท 800 เมตรชาย T54 สายชนคนเจนและในช่วงเช้ามืดของวันศุกร์นะครับ 5 นาฬิกาประเภท 800 เมตรชาย T53 พงศกรแปรยอจะลุ้นเหรียญที่ 3 ให้กับตัวเองด้วยครับก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์นักกีฬาไทยกันด้วยนะครับ